วันนี้ลิซ่ามีของดีมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ นี่คือ Saker ค่ะ ถุงปลอดเชื้อโรคอเนกประสงค์แบบ 65 ไมครอนเลยนะคะ ปลอดเชื้อรับรองโดยองค์การอาหารและยาจากประเทศสหรัฐอเมริกาเลยค่ะ เป็นยี่ห้อแรกยี่ห้อเดียวในไทยเลยนะคะ ที่ผ่านมาตรฐานนี้ มาดูจุดเด่นของสินค้าตัวนี้จาก Saker กันเลยนะคะ รุ่นนี้เป็นถุงแบบทึบแสงนะคะ นี่ช่วยกันแสง ช่วยยืดอายุถนอมอาหารได้ดีเลยค่ะ สีสันสวยงามนะคะ มีข้อความดีๆด้วย you are amazing นี่ don't give up เป็นต้นนะคะ หรูดูแพงใหญ่ด้วย 27 คูณ 31 คูณ 6 เซนติเมตรเลยนะคะ คุณภาพเหนือมาตรฐานเพราะว่าเขามีใบ lab test รับรองจากสถาบันระดับโลกค่ะ และที่พิเศษก็คือมันมีคุณสมบัติช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียด้วย ใช้กับสิ่งของได้หลากหลายเลยนะคะ จะเรียงถุงเก็บน้ำนมแม่ก็ได้ ใช้กับยาอาหารนะคะ ของเล่นต่างๆของลูกเนี่ยใส่เลโก้ก็ได้นะ ใส่อาหารเช่นขนมปังนะคะ ผักผลไม้ที่เราหั่นเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้ ทุกคนในครอบครัวใช้ได้หมดเลยค่ะ วัสดุเนี่ยทำจาก food grade นะคะ ซิปล็อกหนาถึง 2 ชั้นนี่ดูโอ้โห แน่นหนามากนะคะ การเรื่องของการรั่วซึมนะ ป้องกันไม่ให้อากาศเข้า อย่าเอาไปใช้ในไมโครเวฟนะคะ อันนี้เนี่ยเข้าไมโครเวฟไม่ได้ แต่ว่าถุงหนาแบบนี้มันจะทนต่อการแช่แข็งค่ะ -30 องศาเนี่ยสบายมาก ฐานก็กว้างนะคะ สามารถวางตั้งได้เลย เช่นเวลาเราใส่นมแม่เข้าไป เขียนได้ด้วยนะคะ จดบันทึกว่าเราเนี่ยใส่อะไรเข้าไปวันไหนยังไง ปลอดภัยมั่นใจเรื่องมาตรฐานได้เลย เพราะว่ารับรองจาก FDA สหรัฐอเมริกานะคะ แบรนด์เดียวในไทยอย่างที่บอก ปลอดสารก่อมะเร็งด้วย แล้วก็สารพิษต่างๆ ไม่มีเลยนะคะ วัสดุปลอดภัยจริงๆ มั่นใจได้สัมผัสอาหารได้ค่ะ และเขายังผ่านการฆ่าเชื้อด้วยนะคะ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยเป็นมาตรฐานระดับสากลเลยค่ะ นอกจากรุ่นทึบแสงแบบนี้นะคะ นี่ลายน่ารักดูดีแล้ว เขายังมีเป็นแบบใสด้วย เป็นถุงปลอดเชื้อโรคใช้งานได้อเนกประสงค์เช่นเดียวกันนะคะ คุณแม่ก็ลองเลือกดูว่าชอบแบบไหนนะคะ จะเรียงสต็อกนมแม่ก็ได้ เก็บอาหารก็ได้นะคะ หรือว่าอยากจะจัดชุดของพิเศษพิเศษ จัดยาจัดอะไรไปให้คนอื่นนะคะ ก็สวยดูดีกว่าใช้ถุงแบบทั่วไปแน่นอน สินค้าตัวท็อปขนาดนี้นะคะ แต่ว่าราคาสุดประหยัดจริงๆนะคะ ตอนนี้เขากำลังมีโปรโมชั่นอยู่ด้วย รีบไปช็อปกันเลยค่ะ